ก็สวัสดีครับผมพบกับช่องกอล์ฟ พาเพลินเลยนะครับผม คลิปนี้จะพามาชมถนนนับแถว อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ ตรงนี้ อันนี้ถนนสยางกูลสองหนึ่งสองนะครับ อันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆหน่อยนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ที่ถ่ายให้ดูนี่จะพาไปชม บ้านคำป่าหลายนะครับด้านหน้า บ้านคำป่าหลายหรือว่าตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่จริงผมก็นึกว่าตำบลคำป่าหลายนี่น่าจะอำเภอบ้านใหญ่แต่ที่จริงไม่ใช่ครับหาข้อมูลมาที่จริงเขตอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ ป้ายเขาบอกตรงนี้อำเภอธาตุพนมสามสิบสองครับนครพนม แปดสิบห้านะครับจากจุดนี้ไประยะนี้ไปนะครับ ตำบลคำป่าหลายก็อยู่ด้านหน้าของเราเลยนะครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับก็ชมไปด้วยกันแล้วกันนะ กับช่องกอล์ฟ พาเพลินด้วยนะครับ นี่ครับก็ถึงนะครับตำบลคำป่าหลายนะครับเขียนบอก ตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่นะครับ ด้านขวามือของเราก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธรตำบลคำป่าหลายนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแยกนะครับ ถ้าตรงไปก็ไปอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมอำเภอธาตุพนมนะครับเลี้ยวขวาเข้าอำเภอบ้านใหญ่นี่แหละครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกสัญญาณไฟจราจรนะครับ ครับก็ไฟเขียวนะครับ เราจะเลี้ยวขวาเข้าไป อำเภอว่านใหญ่นะครับนี่นะครับ เขามีป้ายบอกอำเภอว่านใหญ่เก้ากิโลเมตรนะครับ จากตรงนี้เข้าไปตรงนี้เข้าไป ก็สภาพถนนเข้าไปอำเภอว่านใหญ่ก็ดีนะครับ ถนนสีเลนพร้อมไหลทางนะครับนี่นะครับ ก็อ้าวแล้วครับ คลิปนี้พามาดูตำบลคำป่าหลายนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับช่องกอล์ฟ พาเพลินสวัสดีครับ